นี่อ่านหรือยัง
อ่านแล้ว
เฮ้ยพึ่งดิ ยังไม่เอา
ปกติมาสเตอร์ใช้เงินวันเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 200 อะประมาณ
เอามาสเตอร์เองมาสเตอร์เองนะ
ของมาสเตอร์ประมาณ100ครับผม
100
ครับ
ผมจะมาบอกมาสเตอร์ว่าวันนี้ผมจะให้มาสเตอร์ใช้ได้แค่50 บาท
แล้วทำไม
ไหนมาสเตอร์เอากระเป๋าตังค์ออกมาครับ เอากระเป๋าตังค์ออกมาครับ
เป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์ออกมา
แล้วไงครับ
แล้วก็เอาเงินออกให้หมดครับมีเท่าไหร่ออกให้หมด
เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีอยู่เท่านี้ครับ
นะครับโอ้รวยรวยเอาเซอร์เก็บเข้าไปในเก๊เก็บเข้าไปในเก๊เลยครับแล้วก็อยู่มาแค่50
รวยบ้าอะไร
บาท
นี่ใช่ไหม
อันเนี้ยวางไว้ก่อนครับนี้วางไว้ก่อนครับแล้วที่เหลือเก็บเข้าเก๊ให้หมดเลยครับ
เอาวางไว้นี่วาง
เก็บไปทั้งกระเป๋าเลยก็ได้ครับกระเป๋านี้ห้ามหยิบออกมาอีกแล้วนะครับหรือไม่ก็เอากระเป๋าตังค์ใส่ไว้อย่างเดียวครับ
โอเคไว้
อย่ายุ่งกับมันนะครับ
โอเคมาสเตอร์ต้องอยู่ให้ได้
อ่า
ภายใน50 บาทตลอดไป
ใช่
ของวันนี้
ของวันนี้
แล้วถ้าซื้อมาก่อนซื้อขนมของกินก่อนนี่ไม่เป็นไรใช่ป่ะ
อ้าวทำไมเสื้อมีมาก่อนนะ
เอาก็เตรียมมาจากบ้าน
<laughs> เดี๋ยวว่า
โอเค
เหมือนเสื้อรู้นะว่าวันนี้จะถ่ายคลิปอะ
จริงเหรอมาสเตอร์รู้เหรอ
เสื้อเหมือนเสื้อรู้นะซื้อของมาเตรียมมีอีกไหมมีของอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้จริงๆเดี๋ยวคาบนี้จะสอนก่อนนะครับ
โอเคมีแค่นี้จริงๆโอเคต้องสอนนะครับ
เดี๋ยวเราสอน EP ก่อนมันสอนเสร็จเที่ยงครึ่งเลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงดีโอ้นี่เซอร์ไพรส์มากเลยครับไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ครับไม่รู้มาก่อนเลย
สอนนะครับสอน
สอนครับบ๊ายบายเจอกันครับผม คนที่สองครับเดี๋ยวมันจะถามเลขที่ก่อนเลขที่อะไรลูก5 เดือนเลขที่อะไรลูก ตอนนี้นะครับเที่ยง40แล้วเมื่อเช้ากินข้าวเช้าไปเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> ไม่ซื้อครับเพราะว่านี่ครับนี่เอามาจากบ้านครับปอบเปี๊ยะ
อันนี้ขี้โกงมากเลยนะมาสเตอร์
<laughs> ที่โคงเรื่องอะไรครับ
ต้องใช้50 บาทนะถ้าวันนี้50 บาทเท่าเดิมคือมาสเตอร์แพ้นะครับ
หกเลยฮะ
โอ้โห
50 บาทยังอยู่แต่ว่านี่เอามาตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะก็เลยต้องกินให้คุ้มก่อนแล้วอันนี้ต้องใช้ครับแล้วจะใช้ให้เยอะที่สุดด้วยต้องใช้อย่างแบบรู้คุณค่าแล้วก็ประหยัดที่สุดด้วยเดี๋ยวลองไปดูกัน เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินกันจะใช้เงินดูซิว่า50 บาทเนี่ยจะซื้ออะไรกินที่มันอิ่มท้องได้ปะแต่มาสเตอร์เชื่อนะว่ามันจะต้องอยู่ได้เพราะว่าคนอื่นเขายังอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้นะแต่ประเด็นคือ จะกินอะไรไม่เคยนะไม่เคยโดนจำกัดการใช้เงินนะก็ดีเหมือนกันนะให้เรารู้จักวางแผนมีอยู่50ก็ซื้อได้แค่5ไม้ใช่ป่ะ หรือเราต้องเดินไปดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้างมาเร็วมาเร็วเร็วเดี๋ยวรถ มัวแต่ถ่ายเดี๋ยวกล้องปลิวถ้าคนมีตังค์เขาจะไม่คิดอะไรเขาจะซื้อด้วยเงินใช่ป่ะแต่คนที่มีตังค์จำกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาคิดก่อนวางแผนเป็นระบบว่าจะกินอะไรไม่มีใครออกมาต้อนรับเราก็ต้องเดินไปหาร้านอื่นก่อน ทาโกยากิก็น่ากินลูกละ5 บาทถ้าซื้อ50ก็ได้10ลูกแล้วมันจะอยู่ท้องหรือเปล่านะ ไม่เอาดีกว่าดูเรื่องมากนะแต่เข้าใจเลยว่าคนที่เขามีเงินจำกัดต้องคิดจริงๆนะว่าจะกินอะไร
เนี่ยครับ กินน้ำยาซักฟอกไหม
โอ้กินไปดิ้นเลยอะ <laughs> ทำไมผู้กำกับเขาถึงโหดร้ายกับมาสเตอร์นักนะเขาบังคับให้นะต้อง50 บาทนะ 50 บาทมีนะเซลห้ามเอากระเป๋าตังค์ไม่ได้ไม่มีกระเป๋าตังค์
จะเดินไปถึงไหนครับเนี่ย
mission ยังไม่ complete นะผู้ชมเพราะว่าเดินมาเนี่ยดูดิ pan ไปเงียบกริบเลยอะเดี๋ยวเรารอเย็นๆออกมาอีกรอบนึงดีกว่าไหมไปกลับไปเรียนกันก่อนดีกว่า
ไม่ไปดูเซเว่นจริงอะครับแบบขนมปัง10 บาท20 บาทเงี้ย
เดี๋ยวขากลับลองแวะเข้าเซเว่นอีกหน่อยแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยหาอะไรกินยากมากเลยแต่หิวจริงๆนะถ้ากลับเข้าไปตัวเปล่านี่เศร้าเลยอะในเซเว่นขนมปังอย่างน้อยก็ชิ้นละ10 บาทแล้วอะเราเดินไปดูดีกว่าเพราะถ้าไม่มีก็ต้องอดรอคนไปก่อนครับเราเดินผ่านเซเว่นมาแล้วมันก็คิดว่าในเซเว่นของมันราคาจะสูงนิดนึงอะมีอยู่50 บาทเดี๋ยว
แล้วลูกชิ้นมันมาเท่าไหร่ครับ
น่าจะไม้ละ10 บาทเดี๋ยวลอง สัก2 ไม้ก่อนมันหิวมันทนไม่ไหวแล้วอะ อันนี้อะไรนะครับเนี่ย
อันนี้หมูค่ะ ชิ้นหมู อันนี้ชีสอันนี้หนังกรอบ
เอาหมูกับเนื้ออย่างละไม้ครับ
ค่ะ
ราดน้ำจิ้มหวานครับ50แรก ตอนนี้เหลืออยู่30นะผู้ชมนะเหลืออยู่30 บาทนะครับมาดูซิว่า50 บาทนี่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่
อือฮึ
เหลืองดีอ่ะ จะซื้อน้ำก็ซื้อไม่ได้นะต้องประหยัดตังค์ไว้ต้องไปเอาน้ำเปล่าที่เตรียมไว้นี่เข้าใจเลยนะคนที่เขาไม่มีตังค์เนี่ยครับ ครับเนี่ยครับผู้ชมครับ
อ่า ได้ลูกชิ้นมาแล้ว
ได้ลูกชิ้นมาแล้ว20 บาทจะเหลือโควต้าอีก30 บาทแต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือตัวมาสเตอร์เป็นคนที่กินเยอะแล้วก็หิวค่อนข้างง่ายถ้าหิวค่อนข้างง่ายอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าหิวง่ายแล้วกินแค่นี้มันอาจจะไม่อยู่ท้องมันอาจจะอยู่ได้แป๊บนึงอ่ะ ไปกลับห้องก่อนเดี๋ยวไปฉี่ก่อนปวดฉี่20 บาทแรกครับได้มาแล้วจะกินอย่างถนอมที่สุดเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก มีกี่เม็ดนะ2 3 4 5 6 7นี่8 เม็ดคงอยู่ได้ประมาณ2 ชั่วโมงเดี๋ยวคงหิวอีก
แล้วไก่
ตอนเย็น เหลือ30 บาทเดี๋ยวดูตอนเย็นจะไปซื้ออะไรได้อีกนะครับไปเดี๋ยวไปดูตอนเย็นกันครับ
อ่า หมดแล้วสองเม็ดสุดท้ายครับเพื่อ
นี่เม็ดรองสุดท้ายนี่เม็ดสุดท้ายแล้ว
ต้อง แล้วก็ซดน้ำด้วยนะครับ
มันไม่ไหวแล้ว เม็ดสุดท้ายแล้ว
ต้องลีลานะครับ
เม็ด
<laughs> เร็วดีละนิด
ไม่ต้องเล็ม หมดแล้ว20แรก
ซดน้ำ
ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว 4:10 น.เมื่อกี้กินลูกชิ้นไป <laughs> เห็นที่เห็นอยู่เหลือ30 บาทตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวกินลูกชิ้นไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเย็นๆกว่านี้ถ้ามันหิวอีก30 บาทเนี่ยจะซื้ออะไรกินได้บ้างให้มันคุ้มที่สุดแล้วก็อิ่มที่สุดเดินไปหน้าโรงเรียนก่อนถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปตลาดหลวงพ่อแต่ตอนนี้ขอเคลียร์ภารกิจส่วนตัวแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันครับผู้ชมครับตอนนี้ แต่ลูกชิ้นเมื่อกี้นะครับก็ยังไม่ได้กินอะไรนะครับ <laughs> เหลืออยู่30 บาท
แต่นั้นเนี่ย
มืดแล้วด้วยแล้วก็เรายังไม่ยอมกลับบ้านนะ <laughs> ไปเล่นกีฬามานะครับตอนนี้ถามว่าหิวไหมยังไม่ค่อยหิวเลยอะครับแต่จริงๆแล้ว30 บาทเนี่ยถามตากล้องหน่อยดิถ้าไม่หิวถือว่าเราเป็นกำไรได้ไหมไปหยอดกระปุกได้ไหม
ไม่ได้ต้องกินครับ
โอ้ต้องบังคับกินใช่ไหม
ใช่ต้องกินต้องกินให้ครบ3
อ่ะ
มื้อแต่มื้อเช้าเสื้อขี้โกงไปแล้วเอาให้ครบ2
โอ้
มื้อ
ตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นครับผู้ชมครับแล้วก็เหลืออยู่30 บาทกำลังคิดต้องหยอดกระปุกไม่ได้ใช่ไหมต้องกินใช่ไหมเจอแล้ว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  ลูกละเท่าไหร่ครับ 5 บาทเอาแซลมอนกับหมึกอย่างละ3ลูกครับผมมีแค่30
ขออนุญาตถ่ายครับ
บาทเองครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยผู้ชมได้แล้วครับ
ม่อนกับ
6ลูก30 บาทครับผม
จ้า ไปโปรโมทให้ด้วยนะทาโกะเจ้าอร่อยที่สุด
นี่
ทาโกะเจ้าอร่อยต้องซอยอัสสัมซอย9นะจ๊ะ
โอเคโอเค
ได้
นี่ครับ30อ่ะดูนี่นี่ดูชมดูนี่จ่ายไปแล้ว 30 นี่ครับจ่ายไปแล้ว30 จริงๆ
อ๋อ 30 30 30 โอเค 30 ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้มาแล้ว
บ โอเคกลับห้องหมดแล้ว
อ่ะระหว่างกลับเดี๋ยวเดินพูดไปด้วยตอนนี้ก็ได้มาแล้ว30 บาทนะครับแล้วก็ กลับห้องแล้ว ผมอยากจะผู้ชมครับผมอยากให้ทาโกยากินี่กับคุณลุงนะคุณลุงเขาอยู่โรงเรียนกลางค่ำกลางคืนทุกวันเลยอ่ะเขาดู
งั้นเย็นนี้เซอร์ไม่มีอะไรกินแล้วนะ
สงสัยก็ต้องอดตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอกครับแต่เราตั้งใจจะให้จริงๆนะ
อ๋อ
อันนี้มัสยอดเอามาฝากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อยู่กะดึกแล้วครับเหนื่อยไหมครับ
ครับผม ก็
เหนื่อยไหมครับ
ธรรมดาปกติครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะครับอยู่ๆก็อยากให้
ผู้ชมครับคืออย่างนี้ มัสยอดได้ข้อคิดมาอย่างหนึ่งตั้งแต่กลางวันน่ะถ้าผู้ชมเห็นภาพนะกลางวันเดินไปเดินหาของกินหายากมากเพราะว่า1คือมันค่อนข้างมีราคาใช่ป่ะ2คือ มันไม่ค่อยมีร้านไหนขายเพราะช่วงนี้มันยังหยุดโควิดสถานการณ์พิเศษอยู่ใช่ไหมประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะตัวมัสยอดเองอะปกติแล้วอะถ้าอยากกินอะไรก็คือซื้อเลยคือหิวอะบางทีเข้าเซเว่นใช่ไหมร้านสะดวกใช้คำนี้ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมแล้วก็เห็นป้าเข็นของมาขายขนมอะไรก็ซื้อเลยแต่ว่าพอผู้กำกับบอกว่ามีให้50 บาทใช่ป่ะเฮ้ยสิ่งที่มันได้กว่านั้นคือ50 บาทอะ ผู้ชมลองดูดิต้องคิดก่อนเลยว่าจะซื้ออะไรซื้อเสร็จแล้วมันจะคุ้มไหมกินแล้วจะอิ่มไหมอยู่ท้องไหมแล้วหลังจากกินไปแล้วเนี่ยสมมติไม่ใช่สมมตินะเรื่องจริงอะมัสยอดกินไปแล้ว30 บาทลูกชิ้น3ไม้เอ้ยโทษลูกชิ้น2ไม้20 บาทจำได้ไหมฮะแล้วก็30 บาทเมื่อกี้ก็เดินหากับตากล้องแล้วก็ได้ทาโกยากิมาลูกละ5 บาท6ลูกใช่ไหมจากร้านนี้
มิเซอร์รู้ไหม50 บาทเนี่ยมีอยู่หลายคนมากที่มีแค่นี้ก็คือนักเรียน
ใช่
แต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่ถ้ามีเงินก็ไม่คิดมันหรือมันหรอกคือ มันจำกัดเลยแบบว่า50 บาทต่อวันสำหรับนักเรียนแต่คือพรุ่งนี้ก็ได้ใหม่อะแต่ถ้าคนที่มี50 บาทจริงๆ
แล้วเขาต้องวางแผนกันแล้วบางคนต้องเหลือด้วยนะเหลือเก็บไว้ออมสักเล็กๆน้อยๆไม่กี่สิบบาทนะ
ถ้าเกิดมีเพื่อนคนไหนแบบว่าฟุ่มเฟือยแท็กมาดูคลิปนี้ครับ
เงินทองมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะถ้าเรามีอ่ะเราก็ต้องใช้มันให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดเลยของอ่ะมันมีหลายราคาใช่ป่ะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าโอเคครับขอบคุณทุกคนครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง ACT Louis Marie ให้มาสเตอร์ยอดด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอจากไปพร้อมกับพระจันทร์หายไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับบิวสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อาจารย์